สวัสดีครับ อัปเดตราคาน้ำมันวันนี้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 65 ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นอีกบวก 50 สตางค์นะครับท่านผู้ชม ในส่วนของราคาน้ำมันที่มีการปรับเพิ่มขึ้นก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันในส่วนของเบนซินนะครับ ซึ่งบวกเพิ่มขึ้นชนิดละ 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์95 ราคาใหม่เป็น 35 บาท 5 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 ราคาใหม่เป็น 34.78 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ราคาใหม่ 33 บาท 94 สตางค์ และแก๊สโซฮอล์ E85 27 บาท 24 สตางค์ครับ ซึ่งมีผลวันพรุ่งนี้เวลาตี 5นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบราคาย้อนหลังและสถิติราคาแล้วนะครับ ขณะนี้กลุ่มเบนซินนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่จนถึงปัจจุบันบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ ชนิดละ 3 บาทขึ้นไปเลยนะครับ ก็ถือว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ เราติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันอีกครั้งทาง TWAN Channel จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ